ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้ว HU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ ในวันพุธที่ 1 และ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จัดโครงการ Open House Hatyai U 2023 ขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนโรงเรียนต่างๆ ได้มีโอกาสแสดงความสามารถทักษะทางด้านวิชาการและทักษะปฏิบัติ รวมถึงการรับฟังบรรยายความรู้ต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้น ซึ่งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เป็นพิธีเปิดโครงการโดย ดร.ปกรณ์ ลิ้มโยธิน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิทวัส ดิษยศริน สัตยรักษ์ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน จากนั้นเป็นการรับฟังการบรรยายหัวข้อ เรื่องเที่ยวๆที่ไม่ใช่แค่เที่ยว โดยคุณลิเดียหนุนอนันต์ เจ้าของเพจบันทึกนักหนีเที่ยว จัดโดยคณะบริหารธุรกิจ ณ อาคารศูนย์กีฬาและกิจการนักศึกษา โครงการ Open House Hatyai U 2023 เป็นโครงการที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งมีกิจกรรมมากมายที่จะส่งเสริมประสบการณ์ต่างๆ ให้นักเรียนได้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน การรับฟังบรรยาย และการจัดนิทรรศการผลงานต่างๆ อาทิ โครงการบรรยายหัวข้อ สื่อสารอย่างไร ประกอบอาชีพไหนก็ปัง จัดโดยคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ โครงการบรรยายกฎหมายหัวข้อ สนุกกับโซเชียลไม่ให้เฉี่ยวคุก ซึ่งเป็นการให้ความรู้ในเรื่องกฎหมายเบื้องต้นสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดีย จัดโดยคณะนิติศาสตร์ นอกจากนี้มีการแข่งขันทักษะต่างๆ ที่จะเป็นเวทีให้น้องๆแต่ละโรงเรียนได้โชว์ความสามารถและศักยภาพต่างๆ ได้แก่ การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์หัวข้อ พอเพียงร่วมพลังยั่งยืนเพื่อโลก จัดโดยคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์หัวข้อ เยาวชนไทยกับบทบาทผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สร้างสรรค์ จัดโดยคณะรัฐศาสตร์ การแข่งขันทักษะทางด้านธุรกิจและดิจิทัล จัดโดยคณะบริหารธุรกิจ การแข่งขัน Startup Entrepreneur โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาประยุกต์ใช้ด้านสุขภาพและความปลอดภัย จัดโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การแข่งขัน DRIC International Quiz 2023 โดยวิทยาลัยนานาชาติดิษยศริน และปิดท้ายด้วยคณะนิเทศศาสตร์ ที่ตอบโจทย์ เปลี่ยนความฝันให้เป็นมืออาชีพ สร้างความเป็นตัวตน ด้วยโครงการ Event Com Art Continue Behind the Scene คนเบื้องหลัง ที่จัดขึ้นณห้อง U Studio ซึ่งได้สร้างความตื่นตาตื่นใจ และความสนุกสนานเป็นอย่างมากค่ะสำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว HU ก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งต่อไปทางรายการเราจะลัดเลาะรอบรั้ว และนำเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นศักดิ์หลักของเมืองหาดใหญ่ สัญลักษณ์ล้ำเลิศค่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แกร่งเกรียงไกร